สวัสดีค่ะ พบกับครูพี่จอยนะคะใน อี พี ที่สองกันแล้วนะคะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าสู่ก้าวแรกสู่การทำงานที่เกาหลี พื้นฐานที่ควรรู้ก่อนสอบ EPS นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ในคอร์สนี้กันนะคะ เดี๋ยวครูพี่จอยขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนก็แล้วกันเนาะสำหรับครูพี่จอยนะคะ ชื่อนางสาวดารินทองจำนงค่ะ ก็ตอนนี้นะคะทำงานนะคะเป็นทั้งล่ามนะคะเป็นทั้งครูสอนภาษาเกาหลีนะคะแล้วก็เป็นมัคคุเทศก์ภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็คณะบริหารธุรกิจนะคะประสบการณ์ทำงานนะคะตอนนี้ก็ทำทั้งในด้านมัคคุเทศก์นะคะก็มีประสบการณ์ทำงานมา สิบห้า ปีแล้วนะคะเป็นทั้งผู้ช่วยกระไต่เต้ามาเรื่อยๆนะคะจนตอนนี้นะคะก็เป็นมัคคุเทศก์ภาษาเกาหลีเป็นเมนหลักเลยนะคะแล้วก็ถัดมานะคะก็สอนภาษาเกาหลีค่ะก็สอนมาได้นะคะย่างเข้าปีที่หกแล้วนะคะนักเรียนก็มีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะคะถ้าเกิดในเฉพาะ FutureSkill ก็มีประมาณ หกเจ็ดพัน คนแล้วอ่าแล้วส่วนต่อมานะคะตอนนี้ก็เริ่มที่จะทำล่ามนะคะล่ามเป็นล่ามภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะ เรียนคอร์สนี้คะแล้วได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะเข้าใจโครงสร้างค่ะโครงสร้างและไวยากรณ์ที่จำเป็นต้องรู้ของภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเบื้องต้นมากๆนะคะซึ่งถ้าเกิดไม่เรียนรู้ตรงนี้มันไม่สามารถที่จะต่อยอดได้นะคะโครงสร้างมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะโครงสร้างประโยคการผันกริยาตัวนี้ไฮไลท์เลยนะคะจำนวนนับตัวนี้ก็ไฮไลท์ในบทการเรียนรู้และข้อสอบของ EPS เลยนะคะแล้วก็คำเชื่อมตัวนี้ไม่เน้นมากนะคะแต่ก็มีความสำคัญเหมือนกัน ซึ่งคอร์สนี้นะคะก็เหมาะกับใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคนที่อยากไปทำงานที่ประเทศเกาหลีอย่างถูกต้องตามกฎหมายคือว่าคนที่อยากสอบผ่าน EPS นั่นเองนะคะคนที่ยังไม่รู้หรือไม่เข้าใจเนื้อหาในรูปแบบข้อสอบนะคะคนที่แบบกำลังจะเตรียมตัวสอบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องอ่านจากตรงไหนอะเริ่มจากตรงไหนแล้วฉันต้องศึกษาอะไรเป็นลำดับสำคัญในเมื่อฉันมีเวลาน้อยอะไรประมาณนี้นะคะคนที่ขาดความมั่นใจในการทำข้อสอบเคยสอบมาแล้วสอบไม่ผ่านนะคะแล้วอยากจะสอบใหม่โดยที่แบบสอบให้ตรงจุดทำให้ตรงจุดคือติวให้ตรงจุดนะคะไม่อ่านมั่วซั่วไม่โน่นนั่นนี่คอร์สนี้ตอบโจทย์อย่างมากนะคะคนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาเกาหลีเลยคอร์สนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันค่ะเริ่มจากศูนย์ให้คุณนะคะเริ่มไปพร้อมกันเลยนะคะคนที่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับภาษาเกาหลีอยู่บ้างแล้วนะคะแต่ต้องการเตรียมตัวสำหรับข้อสอบคือแบบไม่พร้อมอ่ะมีความรู้อยู่แล้วไม่พร้อมที่จะสอบเลยแล้วทำไงถึงไม่พร้อมนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเรียนรู้นะคะ เราก็จะมาดูนะคะของ Course Overview อันนี้กันนะคะ คอร์สของ Overview ของ อี พี ที่ สอง นั้นนะคะ มีทั้งหมด แปด บทเรียนด้วยกันเลยนะคะ อาจจะดูเยอะนะคะ แต่ก็เป็นสัดส่วนที่ทำให้ทุกคนนะคะ เข้าใจลำดับขั้นตอนได้ ซึ่งอันนี้นะคะครูพี่จอยนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนมาให้แล้วนะคะหนึ่งเลยนะคะ ก็คือโครงสร้างการผันกริยาตัวชี้ต่างๆจนไปถึงขั้น conclusion นะคะ สรุปโดยรวม เพราะฉะนั้นถ้าทำทีละ step แล้วก็เวิร์กช็อปทีละ step มันจะทำให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไม่ฟุ้งเฟ้อในการเรียนนะคะ ตรงจุดแน่นอน และสิ่งที่ครูพี่จอยสอนนะคะเจ็ด chapter นี้นะคะ ออกข้อสอบแน่นอนด้วยอ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในบทเรียนหน้ากันเลยค่ะ